สวัสดีพี่น้องบงกช แชนแนล มื้อนี้มาขอโชคขอลาภพี่น้อง บ้านผู้ใหญ่บ้าน ดอกอัน กวักมรกตเพิ่นออกดอกแปดดอกพี่น้องมื้อนี้ น้องออกดอกฝ้ายแดงมัดไว้นี่มื้อนี้สิมาขอโชคขอลาภนำเพิ่นพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งแหน่กอกะใหญ่ แตกดอก ออกช่องามขนาดนี่มาตอนเพิ่นไหว้แล้วก็ยังโอเคก็ยังใส่ได้อยู่พี่น้อง เบิ่งดูนี่ เดี๋ยวสมมุติในเบิ่ง ทางนี้ก็มีอีก ทางนี้ก็มีอีกพี่น้องป๊าด ปลูกอีหยังมาได้งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเด้อ มาเบิ่งขอโชคขอลาภนำกันเด้อสายมูผู้บ่มูก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องคนมันมักบ่คือกันเนาะ อย่าว่ากันต่ออันนี้ เบิ่งในงามบ่พี่น้องงามเนาะยายบางคนมักนอนก็บ่หลับว่าสิมาแต่โดนแล้วบ่มีเวลาก็เลยบ่ได้มาเบิ่งในอันนี้เพิ่นออกก่อนหมู่นี่เห็นบ่ นี่ นี่ก็ นี่ฝ้ายแดงหลุดไปใส่อันนี้คือว่าผูกบ่มัดนี่ฮะ เบิ่งแหน่กำลังสิออกแต่กอวาดเบิ่งแหน่เคยเห็นบ่พี่น้อง อยู่ในกระถางนะคะไม่ได้อยู่ในดินนะถ้าอยู่ในดินจะขนาดไหนคนคนนี้มือเย็นมากๆเลยนะปลูกอะไรนะเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย แค่บางคนไปซื้อมาปลูก ตอนนั้นกะเบิดสภาพแล้วซื้อมาใหม่ <laughs> ซื้ออิหยังมาเบิดสภาพตลอดบัดนี้ก็สิได้เฮ็ดจังซี่แหละสิใส่กระถางไว้นี่ล่ะ มันก็ซื้อมา แต่ว่านับเบิ่งใบมันแล้ว มี มีสิบเก้ามีสิบเก้าใบนั่นสามก้าน ยี่สิบเอ็ดบ่พอแล้วก็ยี่สิบสามบ่พอพี่น้อง ก็มียี่สิบเอ็ด สามก้านอยู่ในนี่นะใบนะ นี่สามใบสามก้านละยี่สิบเอ็ดใบ แล้วก็ดอกนี่ก็คือว่าแปดดอกพี่น้องเอาบ่ได้ให้หวยได้แย่มากดบอกให้ฟังซื่อๆอย่าไปคิดมากตีเป็นเลขเป็นเบอร์เด้อมันสิบ่ดี อ่าผู้ใดหันอยากซื้อลอตเตอรี่ก็ลองเบิ่งจักใบก็ได้ บ้านเลขที่เพิ่นก็บ้านเลขที่สิบสอง อายุเพิ่นเท่าใดบ่ฮู้ต้องถามเพิ่นซะก่อน <laughs> เพิ่นสิบอกหรือบ่บอก บ้านเลขที่เพิ่นสิบสองเด้อพี่น้องเด้อ ดอกอันดอกออกออกดอกนี้ดอกนี้ก็แปดดอก สิบเก้าก็สามก้านพี่น้องนอกนั้นก็โอเค แต่ว่ามันงามขนาดเบิ่งก้านมันดูพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งแหน่ จังปลูกจังไดจังงามกระดกกระเดียก็งงคือกันเด้นี่ก็ได้ ตอนนั้นมาคือบ่เห็นใหญ่ปานนี้มันไม่เห็นอีกโอ้ย เดี๋ยวสิหัก ต้องหมุนซะก่อนพี่น้อง โอ้ย ให้มันกดก็ได้บ่ได้บ่ได้ ก้านเพิ่นสิหัก เบิ่งแหน่ ว่าอยู่ในสภาพนี้งามบ่พี่น้อง เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พามาเยี่ยมมาชมเบิงกวักมรกต เพิ่นว่าน้องให้โชคให้ลาภอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องบ่ได้มาให้เลขให้เบอร์ได้นี่ แต่บางคนเว้าสู่ฟังซื่อๆมีแปดดอก อัน ใบนั้นสิบเก้าใบน่ะสามก้านพี่น้อง บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่สิบสองบ้านเลขที่พยาบาล เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะจำกด แชนแนล สวัสดีค่ะ